ถุงละ100อยู่นี่อ่ะถุง ดูช่างก่อนนะช่างก่อนนะ เดี๋ยวจะเอากระตุกออก เท่าไหร่ นายก100นายกช่างแล้ว100
สั่งหรือยังอ่ะ
เท่าไหร่ยาย
หนูเอา60ค่ะ
มามา นี่เอาอะไรเอ๊ะใครเอาอะไรวะ มาอะไรถามนายกก่อน ของหนูเอาข้าวต้ม นายกตรงนี้อะไรตรงนี้100
น้องไม่ซื้อมาม่าไปมั่งล่ะ
นายกตรงนี้100หรือเปล่า100 ไอโอตั้งไอ้นายก 100 นายกตรงนี้เท่าไหร่นายกตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย นายกตรงนี้เท่าไหร่ เขาบอก140ถุงก็140
อันนี้มีเจ้าของไหมคะเนี่ย
180 เท่าไหร่นายก
ไม่รู้ต้องถามเขา
วางก่อนวางก่อนแล้วก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่างให้ เขาถามว่าข้าวต้มหมูเท่าไหร่ ช่างใหม่ก่อนเอากี่โลอ่ะโลละ50 2 โลค่ะ เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ เจ๊เอาเท่าไหร่100เหรอ100ใช่ไหม 100เจ๊ แถมให้เลยไป100 100ไป จ่ายตังค์ ยายจ่ายตังค์ ฮะเท่าไหร่
ของหนูเอานมกับขนมมาม่า
ไปร้อยไปเอาเป็นขนมปังหน่อยมีไหมคะ
เอา100 นะคะ
หาไม่เจอ ต้มนี่ต้ม ขายนะ ร้อย จ่ายตังค์ไปแล้ว นมถุงละ100นี่เดี๋ยวก่อน
ได้แล้วเหรอ
เอาเท่าไหร่100ถึงไม่เอาวะ100อ่ะ รอแป๊บนึงถุงละ100ใครวะ ทำไม่ได้แล้ว 103 100เดี๋ยวก่อนนะ30ถุงละ103ก็ต้มนะ ใครจะเอานมใครจะเอานมวะ เนี่ยเอาไป อะไรวะ
แต่ยายเอานี่แล้วก็แม่น เอา100บอกเขาเจ้าอยู่ ของหนูเอามาม่านมขนมค่ะ
วัดไป
มาม่า
ร้อยอย่าว่ากันนะ
ยายเอาบอลเลยที่สั่งเงินให้หน่อย หนูเอานมมาม่าขนม
มาม่านมขนมเท่าไหร่ 100
จ้า เอา100 2ชุดจ้ะพี่ สองคน สนุกมากเลยยาย เออ
100 100ก่อน 100 100
ตั้งกิโลเหรอ
เกินแล้ว
สนุกมาก นี่นายกขายเอง
อ้าว300ครบ นายกไม่300
เอานมถุงละ100ถุงหนึ่ง
นมวะ
นม
นมถุงละ100ถุงนึง
โลละ50
นมมา100ใครเอา 3 โลใช่ไหม
หนูสั่งให้ยายแล้วเด้อไม่ สั่งเหมือนกับของหนูนั่นแหละยายยายเอาแบบไหนล่ะ
แม่เอาอะไร200 จ่าย4 โล โล200
ขอบคุณจ้า สองถุงสองถุง ได้เห็นอะไรยายอ่านี่หนูจ่ายให้แล้ว อ่ะได้ละยาย เอาอีกวะล่ะ
เดี๋ยวว่าเขาต้ม
บ่ได้เอายาย บ่ได้เอา คนบอกสั่งให้หนูจะเกลือเนาะหนูก็บอกว่า
มึงยายจะเอาเท่าไหร่
แบบย้ายนี่ล่ะ
เออ
200 ตาย
เนี่ย200 บาท
ข้าวต้มโลนึง
200 บาทน้อยไป
200
เอาข้าวต้มโลนึง ขายใช่ไหม เดี๋ยวแล้วเอา
ยาย
แล้วเอา ซื้อไว้ใครกิน ซื้อมาแพง
ไอ้ ตายเอามานี่ก่อน 400 400
200 ข้าวต้มโลนึงข้าวต้มโลนึง
400
ข้าวต้มโลนึง
เจ๊นมอยู่ได้ยัง เดี๋ยว ไอ้เอาหลายอย่าง
เท่าไหร่นะยาย
60 บาท
ให้เพื่อนเขา
60 60 40เอาสี่ก่อนต้ม200มาก่อนนมอะไรไหล
ค่ะ
อันนี้100ป่ะเนี่ย ต้มพอก่อน
เดี๋ยวต้ม100
ยกต้ม3 โลเท่าไหร่3 โลเนี่ย 100 100 มา เอาไว้ 100 นึงนะ
เอ๊ะผมได้ยัง
นมได้ยังนม
กับมาม่าปนกัน
ยาย
ที่ไม่ได้มาม่าอะไรนะ
เขาจะสั่ง เขาจะสั่งสม3 โล100นึงแหม
ตามส้มอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาแค่100เดียวเองแหม ป้าดคืออยากได้
ซื้อพอแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ได้ สงสัยไม่ได้หรอก
นี่ค่ะมาสั่งตรงนายกเนี่ยค่ะนายกตรงนายกเนี่ยค่ะสั่งตรงนายกอะค่ะคุณยาย
อุตส่าห์ขายข้าวต้มได้ตั้ง200
เออคุณยายจะเอาอะไรคุณยาย
พอก็ต้มโลฝา
คุณยายจะเอาอะไรคุณยายก็บอกนายกนี่ให้นายกเขาก็สั่งให้ เอาค่ะ เออไปเถอะ <laughs> คุณยาย ยายเอาส่งวะ
อ๋อคนนั้นก็จะเอา แป๊ดก็เอาเอาไปแล้วเบียร์ยก แป๊ดเอากิโล
แม่แป๊ดอันนี้ของแม่แป๊ดนะ
100 เอา ใช่ แป๊ดเอาคำตอบ100เอาไปสั่งเขาเอง
เออมา คุณได้ก็ได้แต่คนหนูก็ยืนตั้งนานแล้วเขายังไม่จัดให้หนูเลย
ยาก
ไม่จัดถ้าจัดให้แต่คนรู้จักไง
ได้แล้วยัง
อยู่100
100ก็ยังว่าอยากได้
เขาไม่จ่ายตังค์
เหรอ
ไม่รู้จ่ายหรือเปล่าไม่รู้เออเขาไม่ให้
เดี๋ยวจองไว้ก่อน
เขารู้จักกันเขาให้แต่คนรู้จัก
อืม
คนไม่รู้จักก็ไม่
<laughs> หนูคิดหม่องอะไรยายเบิ้ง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  อยู่หม่องนี่อยู่หม่องนี่ อันนี้ส้มนี่เท่าไหร่
100
เอาแบบนี้ได้ไหม
ต้องสั่งเขาอะ
เอเอาส้ม100ได้ไหมจ้ะ
เอาหลายหลายอย่างรวม เอาอะไรว่ามา
บอกแล้วบอกแล้วยายบอกแล้วบอกเพื่อนแล้ว บอกเอาส้ม
100ก่อน เอา200ของแห้งของแห้ง ร้อยจ้า ร้อยจ้ามันจะโมกว่าแล้ว ของแห้ง อะไร 200มาม่าของอะไรอ่ะ ร้อย เหรอ
100นะ
โอเค เอา ตุ๊ก มาม่า100ส้มเอาเปรี้ยว
รวมแอปเปิลด้วยก็ได้ค่ะรวมแอปเปิลด้วยก็ได้ค่ะ
นมเอามาม่า 200รอนานแล้วเอาอะไร
สนุกมาก
เอา200อะไรก็ได้ เอาของมาม่าไวๆเนี่ยเขารอมา7 ชั่วโมงแล้ว
อันนี้เท่าไหร่100จ้า
จ้า
200พอ
ค่ะ
เอาอะไรเอาอะไรจ้าเอาอะไรจ้ามาทางนี้แล้วออกมาทางนี้แล้วทางนี้ว่าง
ไปได้แล้ว ได้แล้วยาย
ถามรู้แล้วสิ
จักแล้วยายก็เพิ่นเอาแค่100เดียวอ่ะ ยายนี่100ก็พอซื้อตัวเนี่ย ให้ตอนแรกหาแต่ส้มไงก็เลยให้เพิ่นรวมแอปเปิลมาด้วย หาแต่ส้มมันไม่เจอไงก็เลยเอาแอปเปิลมาด้วยค่ะเอาแอปเปิล อันเด็กเขาเจ้าก็เลือกแต่ว่าเบิ่งถงหนูคือได้หน่อยแหมเบิ่งถงเขาเจ้าคือจังเต็มแหม <laughs> เออนี่ มันเขาเจ้าคือจังไหลแหมก็จังหน่อย ไป เพราะว่า ถุงนั้นหนูก็เห็นว่าโอ้ขึ้นหลายแท่งก็ว่า100เนาะ3 โล 100ปะนะ อันนี้เอ้ยเนาะ ไปได้แล้วอุ้ยสนุกมากปีแรกได้นี่เนี่ย ปีแรกของหนูเลยเนี่ยเอ้ยเนาะ ไอ้ยายอะไรอย่างในสามอย่างคือกันกับหนูอยู่บ่โอ้ยเนี่ย
ยายก็ส่ง
ปีแรกเลยโอ้ยอันนี้ซื้อเท่าไหร่นะยายของหนู260 บาทเนาะ ไปนะโอ้สนุกมาก แต่ว่าของก็เยอะแต่คนจัดนั่นแหละยายแบบว่าเขาสั่งแบบบางคนเนาะบางคนก็
เออ อืม หลายคน
เหมือนพี่ฝนนั่นแหละเนาะยืนสั่งตั้งนานไม่ได้บางทีก็ต้องอยู่ข้างหน้าเขานั่นแหละยายก็ถึงว่าหนูยืนผิดที่ก็เลยมาสะกิดคนนั้นแหละก็เลยได้ปะนะ เขาก็หัวหมุนอยู่เนาะเขาไม่รู้จะจัดให้ใครบ้างอะนะยายไม่รู้ใครเป็นใคร
เออ แต่ใครจะเป็นใคร
ว่านั่นแหละโอ้ยไป วัดราชสโมสรปีแรก ใส่บาตรข้าวต้มหางใส่เสร็จแล้วเราก็ซื้อกลับ <laughs> ใส่เสร็จก็ซื้อกลับ